ในส่วนของคลิปที่สองนะคะ จะถักส่วนงวง แล้วก็ขา ขาสองขา แล้วก็ถักขึ้นลำตัวนะคะ เดี๋ยวชิ้นส่วนแรกของคลิปนี้นะคะ เรามาถักงวงกันก่อนค่ะ เพื่อนๆพันไหมคล้องไหมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลม ส่วนของงวงแถวแรกเราจะขึ้นต้นด้วย หกเอ็กซ์ ค่ะ เราก็ถัก X ลงไปในวงกลมทั้งหมด หกเอ็กซ์ นะคะ สามแล้วนะคะ สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ ดึงไหมขึ้นแล้วก็ดึงงานเข้าหากันเหมือนเดิมนะคะ ขั้นแถวค่ะ แถวที่สองค่ะ ถัก แถวที่สองก็ยังเป็น แถวที่สองจนถึงแถวแถวที่เก้าค่ะ ถัก หกเอ็กซ์ ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนส่วนงวงนะคะ ตรงปลายงวงก็จะเล็กหน่อย เราก็จะถัก X ถัก X อย่างเดียวเนี่ยนะคะ อันนี้สองละ อันนี้แถวสองนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เพื่อนๆถัก หกเอ็กซ์ เนี่ยค่ะ ถักไปจนถึงแถวที่เก้า แต่ทีเนี้ยพอเวลาถักเล็กๆอย่างเงี้ยงานมันจะงุ้มเข้า เพื่อนๆต้องดัน ดันในในส่วนที่เป็นลายอะค่ะ ให้มันอยู่ด้านนอกนะคะ ดันไว้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักต่อค่ะ ถัก X อย่างเดียวนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่เก้าเลยนะคะ หกเอ็กซ์ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆได้เก้าแถวนะคะ มันจะเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถักแค่ หกเอ็กซ์ นะคะ ต่อไปแถวที่สิบค่ะ แถวที่สิบเราจะถักด้วย สองเอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดสองชุดนะคะ หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ V แถวที่สิบเอ็ดถัก X อย่างเดียว แถวนี้ก็จะได้ แปดเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสอง แถวที่สิบสองถักด้วย สามเอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V อีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสาม สิบสามถัก X อย่างเดียวได้ สิบ เอ็กซ์ ค่ะแถวนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสี่ค่ะ สี่ เอ็กซ์ วี สองชุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ V นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ สี่ เอ็กซ์ วี ต่อไปแถวที่สิบห้าจนถึงแถวที่สิบเก้าค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวนะ จะได้แถวละ สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปจนถึงแถวที่สิบเก้านะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ สิบเก้าแถวแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วงถักโซ่หนึ่ง ดึงไหมสัก เกือบสองคืบก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนงวงเนี่ยเดี๋ยวเราจะยัด ยัดใยเข้าไปนิดนึง เพื่อนๆเอาใยมานะ ยัดไปแค่ เนี่ยค่ะ ดันๆเข้าไปนิดเดียว พอนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ทรงงวงประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ ให้เพื่อนลอง แล้วเราก็จะไปเย็บติดกับหัวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนอื่นกันต่อนะคะ ต่อไปถักส่วนขานะคะ ขาเราจะถักทั้งหมดสองข้าง แล้วเราก็จะถักต่อขึ้นลำตัวนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราถักขาก่อนนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสองข้าง เพื่อนๆพันไหมเป็นวงกลม ไปที่นิ้วนะ แถวแรกของขาค่ะ เราก็จะถักด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ ถักเข้าไปในวงกลมที่เราทำไว้ หก เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงงานเข้าหากันนะคะ เอาไหมพรมสีอื่นมาคั่นแถวนะคะ แถวที่สองค่ะ ถักด้วย หก วี ไหมตอนเริ่มต้นนะคะ แอดมินจะวางไว้ตรงกลางนะคะ จะได้ถักไปซ่อนไปนะคะ นี่นะคะ กล้อง โทรศัพท์แอดมินมันเก่าแล้วนะคะ ก็เลยบางทีอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายามขึ้นแพทเทิร์นไว้นะคะ อ่ะ อันนี้ วี ที่สองแล้วนะคะ วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หกนะคะ ต่อไปแถวที่สามค่ะ แถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V ค่ะ ได้หกชุด X V เพื่อนๆก็ถักต่อจนครบแถวนะคะ X V X V เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันเกี่ยวมาด้านหน้าได้ไง อันนี้คือไหมตอนเริ่มต้นนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย X อย่างเดียว แต่ว่าเราจะเกี่ยว เกี่ยวไหมด้านในเนี่ยค่ะ เส้นใน มันจะมีสองเส้นใช่ไหมคะ เวลาเราถักอะค่ะ ด้านที่อยู่ติดกับตัวเรา เราจะเรียกเส้นนอกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นด้านในก็คือเส้นที่อยู่ด้านใน เราจะเกี่ยวเส้นด้านในเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด x หนึ่ง สอง สาม เกี่ยวเส้นด้านในเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ถักไป จนครบแถวนะคะ X อย่างเดียวเนี่ยค่ะ มันก็จะมีลาย ลายของเส้นด้านนอกที่เราไม่ได้เกี่ยวอะค่ะ เป็นลายแบบนี้นะ จะเอาไว้เป็นฐานเหมือนแบบให้เป็นขาตั้งได้อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปแถวที่ แถวที่ห้าจนถึงแถวที่แปดนะคะ ถัก X อย่างเดียว แต่ว่าคราวนี้เราก็เกี่ยวทั้งสองเส้นเลยนะคะ ถักตามปกติอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถัก X อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆถักต่อไปอีก อ่า ห้า หก เจ็ด แปด อีกสี่แถวนะคะ X อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ไปแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะถักด้วย เจ็ดเอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสองชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ A นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบจนถึงแถวที่สิบสามค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวค่ะ เราก็จะได้แถวละ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ ถักไปจนถึงแถวที่สิบสามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ถัก X อย่างเดียวค่ะ ได้สิบสามแถวแล้วนะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นนะคะ ยัดใยค่ะ ใส่ใยเข้าไปที่ขาได้เลย ยัดลงไปด้านในนะคะ ให้เต็ม ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆถักอีกหนึ่งข้างนะคะ เนี่ยค่ะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะ ส่วนข้างแรก ข้างที่ถักเสร็จอะค่ะ ปิดงานได้เลยนะคะ ก็คือ เอ่อ ควักไหมมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ปิดงาน ตัดไหม แล้วก็ซ่อนไหมไว้ด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองขาเนี้ยค่ะ มาต่อขึ้นลำตัวนะคะ วิธีการต่อขึ้นลำตัวนะคะ ขาข้างที่เรา เพิ่งถักเสร็จเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ตัดตัดไหมเนี่ยนะคะ เราก็ถักต่อไปเลยนะ ถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาจับอีกข้างหนึ่งอะค่ะ แทงไปที่ช่องสุดท้ายของเขาก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปควักไหมมาลอดห่วง ที่เราทำโซ่ไว้เนี่ยค่ะ เขาก็จะติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ถัก X วนรอบข้างที่เราเอามาต่อนะคะ ก็จะได้แถวละ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราถักไปพร้อมกันนะคะ แทงไปช่อง อีกช่องหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ช่องที่เราลอดห่วงเมื่อกี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้ว เราก็จะมาถักลงบน X บนโซ่ที่เรา ที่เราต่อขาค่ะ นะคะ จับ จับให้ดีนิดนึง มันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จับเขาหงายขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้เห็นลายที่โซ่นะ เราก็ถัก X ลงไปบนโซ่ สองโซ่เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ X ที่หนึ่ง X ที่สอง เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวแอดมินเอาเชือกเอาไหมที่ขั้นออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาถักลงไปอีกข้างหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งอะค่ะ ด้วย x อย่างเดียวก็จะได้ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยค่ะ ก็จะได้ สิบหก พอดีนะคะ แล้วเราก็จะใช้จุดเนี้ยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น เราก็เอาไหมพรมมาขั้น ขั้นแถวไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป แถวต่อไปนะคะ แถวที่แอดมินจะขอนับต่อเลยนะ เป็นแถวที่สองของส่วนลำตัวนะคะ เราจะถัก ถัก ถัก สอง วี ลงไปบนโซ่อะค่ะ บนโซ่ที่เราทำไว้ตรงกลางนะคะ V ที่หนึ่ง แล้วก็ V ที่สองนะคะ แล้วที่เหลือเราก็จะถัก X รอบสองขาเลยค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ สามสิบสี่ X นะคะ ไปแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราจะถัก ยี่สิบ เอ็กซ์ ก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ สอง วี นะคะ V ที่หนึ่ง V ที่สอง แล้วก็ที่เหลือถัก X ค่ะ ถัก X อย่างเดียวก็จะได้ทั้งหมด สิบหก เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ จนถึงแถวที่แปดของส่วนลำตัวเนี่ยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกห้าแถวนะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียว จะได้แถวละ สี่สิบ x ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปจนถึงแถวที่แปดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ แปดแถวแล้วค่ะ ต่อไปแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะถักด้วย แปด เอ็กซ์ เอ ก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ A เพื่อนๆยังจำ A ได้นะ แล้วก็ตามด้วย สิบเจ็ด x แล้วก็ A ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือถัก x อย่างเดียวค่ะ จะเหลือ สิบเอ็ด x นะคะ ต่อไปแถวที่สิบ แถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบถักด้วย แปด เอ็กซ์ เอ ก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ A นะคะ แล้วก็ตามด้วย สิบห้า เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ A นะคะ แล้วก็ตามด้วย สิบเอ็ด x ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปแถวที่สิบเอ็ด แถวที่สิบเอ็ด ถัก x อย่างเดียวค่ะ แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด สามสิบหก x นะคะ เพื่อนๆถักแถวนี้ด้วย x อย่างเดียวก่อนนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่สิบสองเราจะถักด้วย แปด เอ็กซ์ เอ ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ A นะคะ แล้วก็ตามด้วย สิบห้า เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ A แล้วก็จบด้วย เก้า เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ ต่อไปแถวที่สิบสาม สิบสาม เริ่มต้นที่ เจ็ด เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ A แล้วก็ตามด้วย สิบห้า เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ A แล้วก็จบด้วย แปด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปแถวที่สิบสี่ค่ะ ถัก X อย่างเดียว จะได้แถวนี้จะได้ สามสิบสอง เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ เพื่อนๆถัก X แถวนี้ก่อนนะ ถึงแถวที่สิบสี่จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเราดึงไหมขึ้นก่อนนะคะ เราจะยัดใยเข้าไปก่อนนะ ในส่วนขานี่เรายัดเต็มแล้วนะคะ ทีนี้พอเวลายัดตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆพยายามยัดไปตรงขาของสองข้างก่อน ให้สองข้างนี้มันเต็มขึ้นมาก่อน แล้วก็เราก็จะยัดในส่วนของลำตัวต่อนะคะ นี่ค่ะ ดันในส่วนขาให้เต็มก่อน สองข้างเลยนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยัดส่วนลำตัว ต้องทยอยยัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถักสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เราจะกลับมายัดในส่วนตรงเนี้ยมันจะลำบาก ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนขาก็เต็มแล้วนะคะ ต่อไปเราถักต่อนะ ต่อไปแถวที่สิบ สิบห้าแล้วนะคะ ทีนี้พอตอนเรายัดใยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันจะฟูขึ้นมานอกงานนะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ที่เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยค่ะ ช่วยกดใยไว้ในขณะที่เราแทงเข็มนะคะ เข็มเราจะได้ไม่เกี่ยวใยออกมานอกงานนะคะ แถวที่สิบห้าเราจะเริ่มที่ เจ็ด เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ A ค่ะ ตามด้วย สิบสี่ เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยขนาดเอานิ้วกดไว้ค่ะ ยังมีใยติดออกมาเมื่อกี้ค่ะ สิบสี่ x แล้วก็ A นะคะ แล้วก็แถวนี้จบด้วย เจ็ด x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบหก สิบหก ก็จะเริ่มที่ เจ็ด เอ็กซ์ เอ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ A ตามด้วย สิบสอง เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ A นะคะ แล้วก็จบด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปแถวที่สิบเจ็ดถักด้วย x อย่างเดียวได้ ยี่สิบแปด x ค่ะแถวนี้ x อย่างเดียวเลยนะคะ แถวที่สิบแปดนะคะ แถวที่สิบแปดเราจะถักด้วย ห้า เอ็กซ์ เอ ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A นะคะ ที่เหลืออีกสามชุด เพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่สิบเก้าถัก x อย่างเดียวค่ะ ได้ ยี่สิบสี่ x ค่ะแถวนี้ ต่อไปแถวที่ยี่สิบถักด้วย สี่ เอ็กซ์ เอ ค่ะ ได้สี่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่ยี่สิบเอ็ด แถวที่ยี่สิบเอ็ดถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ ได้สี่ชุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ A เพื่อนๆถักต่ออีกสามชุดนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ แถวที่ยี่สิบสอง ถักด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ สามชุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง แล้วก็ A ถักต่ออีกสามชุดนะคะ พอจบแถวนี้ค่ะ เพื่อนๆปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้ค่ะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ดึงไหม ดึงสักสองคืบ สองคืบกว่าๆก็ได้ค่ะ เราจะใช้ไหมส่วนนี้เป็นตัวไปเย็บติดกับส่วนหัวนะคะ แล้วก็เอาไหมที่คั่นออก แล้วเราก็ยัดใยเพิ่มค่ะเพื่อนๆ รูจะแคบนิดนึง แต่ว่าเราเรายัดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เรา เรายัดในส่วนของลำตัวขึ้นมาเยอะแล้ว ตรงนี้เราก็จะยัดอีกนิดหน่อยนะคะ นะคะ ใช้นิ้ว ดันใหญ่เข้าไปนะคะ ยัดให้เต็มค่ะ ตัวเขาจะได้สวยๆนะคะ ค่ะ แอดมินยัดประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันที่คลิปที่สามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเตรียมลูกตาแล้วก็ไอตัวที่จะประดับที่หัวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเรซินหรือเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สามนะคะ